ได้ทราบข่าวเกี่ยวกับการจัดประชุมวิชาการครับ ที่มอ.วิทยาเขตปัตตานี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี หัวข้อก็คือว่า พี่น้องประชาชนในเขตสามจังหวัดชายแดน มีความชอบธรรมหรือไม่ที่จะจัดทำประชามติในการแยกตัวเป็นเอกราช แรงครับพี่น้องครับ คำนี้แรง ที่น่าตกใจก็คืออย่างที่เราทราบข่าวมาตลอดในระยะ10กว่าปี20ปีที่ผ่านมาเนี่ย ว่า ทางบ้านเราทาง3จังหวัดทางใต้ มีเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นมีความพยายามแบ่งแยกดินแดน โดยกลุ่มต่างๆ มีกองกำลังติดอาวุธมีการต่อสู้มีผู้เสียชีวิตมีผู้ได้รับผลกระทบมากมายจริงๆและประเทศเราก็เสียทรัพยากรไป มหาศาลเลยนะครับ ในการกอบกู้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ล่าสุดการเสวนาที่มอ.ปัตตานี ชี้ให้เห็นว่า ปัญหานี้มันลากลึกลงไปแล้วเข้าไปถึงระดับมหาวิทยาลัยแล้ว นั่นคือปัญญาชนของที่นั่นเลย มีสสเข้าร่วมด้วย มีว่าที่สสของพรรคการเมืองต่างๆเข้าร่วมด้วย พี่น้องครับ มาตราหนึ่งของรัฐธรรมนูญไทยเลยคือประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรหนึ่งเดียวแบ่งแยกไม่ได้ ยูไนเต็ดนี่คือ แนวความคิดหลักคือประเทศเรานะครับเหตุที่ต้องตรามาตรานี้เนี่ย เพราะว่าอะไรเพราะเรารู้ว่าประเทศเรามันเป็นประเทศเล็ก เป็นประเทศเล็ก ถ้าพี่น้องดูทั่วโลกเลยเนี่ยอย่าคิดว่าเรายิ่งใหญ่นะครับ ผมเดินทางไปทั่วโลกมาพอกลับบ้านถึงได้รู้เมื่อก่อนผมเข้าใจว่าตัวเองยิ่งใหญ่มาก เด็กบ้านนอกจากบัวขาวเราเนาะเราไม่เคยไปไหนมาไหนไงตั้งแต่ตอนเด็กเนี่ยได้ไปกาฬสินธุ์ก็ตื่นตาตื่นใจเหลือเกินเห็นตัวเมืองกาฬสินธุ์ก็คิดว่าใหญ่มากแล้ว นะครับ ไปกรุงเทพโอ้โหที่สุดของชีวิตฉันแล้วมันยิ่งใหญ่มาก แต่หลังจากนั้นพอโตขึ้นหน้าที่การงานต่างมีโอกาสได้เดินทางไปประเทศต่างๆไปทั่วโลก ย้อนกลับมาดูตัวเอง ย้อนกลับมาดูแผนที่ ถึงต้องยอมรับว่าประเทศเรานี่มันเล็กครับพี่น้องครับมันเล็กจริงๆ แต่เล็กก็มันมีดีในตัวมันเองมันจิ๋วแต่แจ๋วประเทศเรานะ มันเล็กแต่จิ๋วและแจ๋วในตัวมันเอง พื้นที่เรามีน้อยแต่มันมีความหลากหลายครับพี่น้องครับ เหนือสุดเชียงใหม่เชียงรายมีลักษณะภูมิอากาศแบบกึ่งกึ่งเขตอบอุ่นมีป่าสนมีอะไรพี่น้องเห็นไหมครับทางเหนือเขานะ เห็นไหมครับมีทรัพยากรต่างๆมีแร่ธาตุมีชนเผ่ามีวัฒนธรรม มีการเกษตรมีทรัพยากรธรรมชาติ ขยับเข้ามาสู่ที่ราบภาคกลางดูแผนที่ประเทศไทยนะครับ ตามลุ่มน้ำเจ้าพระยานี่คือเกรทเพลนพื้นที่สีเขียวอันกว้างใหญ่ไพศาล นี่คือเพาะปลูกได้มากมายมหาศาล มองดูแผนที่ปีกขวานี่พื้นที่อันเวิ้งว้างกว้างใหญ่ นี่คือที่ราบสูงโคราช แอ่งสกลนคร นี่คือพื้นที่ที่กว้างใหญ่ที่สุดของประเทศ จริงอยู่ว่าเมื่อก่อนมันเคยร้อนและแห้งแล้ง แต่ปัจจุบันนี้การพัฒนามันเข้ามาความเจริญมันเข้ามา ภาคอีสานนี่เป็นพื้นที่ที่มั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์และมีความสุขที่สุด ภัยธรรมชาติก็ไม่มีน้ำท่วมก็แป๊บเดียว ภัยแล้งนี่แก้ปัญหาจบแล้ว นะครับดีขึ้นเยอะดีกว่าเมื่อตอนผมเป็นเด็กเยอะ ตอนเด็กเนี่ยต้องหาบคุไปตักน้ำบ่ออยู่ทุ่งนาไกลไกล เดี๋ยวนี้เราก็มีน้ำประปาแทบทุกหมู่บ้านแล้วเหลือน้อยมากที่ไม่มี ลงเข้าสู่ภาคกลางภาคตะวันออกเราติดอ่าวไทยครับ ลงไปที่ใต้เราติดทั้งสองทะเลเลยทั้งสองมหาสมุทร ฝั่งขวาก็คือ ทะเลจีนใต้มหาสมุทรแปซิฟิกนะครับด้านขวาก็คือทะเลอันดามัน นะครับ แผ่นดินกว้างใหญ่ต่อไปถึงแอฟริกามหาสมุทรต่อไปถึงอินเดียพี่น้องครับ ลามไปจนถึงสุดชายแดนใต้3จังหวัดของเรา ก็แผ่นดินที่งดงามมีทรัพยากรมีธรรมชาติมีสิ่งต่างๆที่รวมกัน ที่ผมบรรยายมานี่เพื่อจะชี้ให้เห็นว่าประเทศไทยมันเล็กก็จริงเมื่อเทียบกับแผนที่โลก แต่มันจิ๋วแต่แจ๋ว เพราะความหลากหลายเพราะความแตกต่างเพราะการรวมกันนี่แหละถึงทำให้เกิดพลังพี่น้องครับ นิทานสมัยโบราณเขาถึงบอกไง เจงกิสข่านสอนลูกหลานบอกว่าเอานี่เอา ธนูไปหักซิดอกคนแจกคนละดอกให้หัก เด็กทุกคนก็หักแปะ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 หัก เจงกิสข่านบอกว่าถ้างั้นเอาแต่คนละดอกมาอีกมารวมกันเป็นมัด เอาหักสิใครหักได้ มันหักไม่ได้ครับพี่น้องครับ นี่คือความเฉลียวฉลาดนี่คือการเอาตัวรอดของคนที่ตัวเล็กกว่า ปลาตัวเล็กๆเนี่ยเวลาสู้กับปลาใหญ่มันต้องรวมกันเป็นกลุ่มครับ สัตว์ตัวเล็กๆมารวมกันสู้ตัวใหญ่ได้ครับ การบริหารประเทศก็เหมือนกัน การบริหารรัฐกิจก็เหมือนกัน ถ้าประเทศเราเล็กแต่เรามีจิ๋วและแจ๋วหลายๆจุดเราต้องเอามันเป็นหนึ่งเดียวผนึกเป็นหนึ่งเดียวแล้วเอาพลังแต่ละส่วนมาช่วยกัน ดึงพลังแต่ละส่วนมาเกิดองค์รวมเราจะมีอำนาจต่อรองในเวทีโลก เราจะต่อสู้กับเขาได้ในเวทีการค้าระดับโลก นี่ครับพี่น้องครับ นี่คือความสำคัญข้อแรกเลยว่าทำไมเราต้องกำหนดรัฐธรรมนูญว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นราชอาณาจักรหนึ่งเดียวแบ่งแยกไม่ได้ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าพวกเรามันเล็กอยู่แล้วถ้าถูกหั่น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 ยิ่งเล็กลงไปอีกเราจะไม่มีค่าเลย ถ้าหั่นเป็นของใครของมันเลยเนี่ย ภาคอีสานเราก็มีจุดแข็งของเราเรามีทรัพยากรของเราเรามีคนของเราภาคเหนือก็มีทรัพยากรที่แข็งของเขาภาคตะวันออกเขาอยู่ติดทะเลเขามั่งคั่งแต่เขาก็ไม่มีคนไม่มีทรัพยากรไม่มีป่าไม้ไม่มีแร่ธาตุเหมือนเราเห็นไหมครับ กรุงเทพเป็นเมืองหลวงก็จริงแต่ถ้าไม่มีคนทำงานจะทำยังไงเรา อาหารข้าวปลาต่างผลิตจากอีสานนะผลิตจากภาคเหนือตอนบนนะ เห็นไหมครับ ลองคิดว่าถ้าแยกใครแยกมันตายทุกคนผมจะบอกเลยฮะพี่น้อง ถ้ามีการจับแยกใครแยกมันตายทุกคนรวมทั้ง3จังหวัดชายแดนของเราก็เสียเปรียบเหมือนกัน ในการถูกแยกออกไป ถ้าเราแยกย้ายกันน่ะไม่มีใครได้ดีสักคน ไม่มีใครได้ประโยชน์สักคนคนที่ได้ประโยชน์คือคนนอก พี่น้องครับ เรื่องนี้มันใหญ่กว่าที่เราคิด มันใหญ่กว่าแค่ว่า3จังหวัดชายแดนถูกคนไทยพุทธไทยอะไรไปรังแกเขา ผมเชื่อมั่นว่าทุกที่มีปัญหาหมดครับ ไม่ใช่แค่พี่น้องมุสลิมไม่ใช่แค่พี่น้องพุทธพี่น้องคริสต์หรือศาสนิกอื่น การกระทบกระทั่ง การเอารัดเอาเปรียบกันคนไม่ดีจำนวนน้อยที่ไปรังแกคนดีมัน มีอยู่ทุกที่ไม่ใช่แค่ที่3จังหวัดครับ ทางอีสานเราก็มีทางเหนือก็มีกรุงเทพก็มี ที่ไหนก็มีครับ แต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่จนกระทั่งว่าเราเผาบ้านทิ้ง ปัญหามันมีและเราหามันให้เจอและแก้มันให้ได้ แต่ไม่ใช่ว่าการเผาบ้านทิ้ง มีคนดีพี่น้องมุสลิมเป็นคนดีมากมายเลย มีข้าราชการที่ไม่ดีบางคนบางส่วนไปรังแกเขา เราต้องหาไอ้ข้าราชการเลวคนนั้นให้เจอไอ้นักธุรกิจนายทุนที่เอาเปรียบเขานะเราต้องหามันให้เจอและจัดการมัน แต่ไม่ใช่บอกว่ามีคนดีมารังแกแล้วคว่ำกระดานยกเลิกประเทศนี้ตัดขาดแยกออกจากกัน แบบนั้นเราตายหมู่ พี่น้องครับสุภาษิตฝรั่งก็บอกว่าอย่ารักษาโรคปวดหัวด้วยการตัดหัวพี่น้องครับ อย่ารักษาการปวดหัวด้วยการตัดหัวมันไม่มีอะไรดีขึ้นมีแต่ตาย ปัญหามันมีอยู่ทุกที่ที่อีสานเราก็มีที่เหนือเราก็มีตะวันออกตะวันตกแถวตากแถวแม่ฮ่องสอนมีปัญหาทุกที่ครับ แต่ถ้าเราจะแก้ปัญหาด้วยการตัดแยกออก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 เราจะตายหมู่ ย้อนกลับมาหาเริ่มต้นเลย สิ่งสำคัญที่สุดของเราคือ เราเป็นประเทศเล็กๆในแผนที่โลกนี้ และเราของแต่ละส่วนแต่ละภูมิภาคของเราเน่ะก็เล็กลงไปอีกเมื่อหันออกจากประเทศไทย แต่ว่าแต่ละส่วนแต่ละภาคของเราน่ะมันเจ๋งมันดีมันเล็กแต่แจ๋ว เราจะต้องเอาแต่ละอันมารวมกันครับพี่น้องครับ โลกมันเติบโตขึ้นพี่น้องเห็นไหมครับในยุโรปเขารวมกันเป็นยูโรโซนแล้วเห็นไหมประเทศทวีปยุโรปเขารวมกันเป็นประเทศเดียว เห็นไหมอเมริกาเหนือเขารวมกัน อเมริกาใต้เขาก็ทำพันธมิตรเห็นไหมครับ Southeast Asia เนี่ยมันควรจะแพ็ก อาเซียนให้มันเป็นผนึก ลดข้อจำกัดลดการแตกแยกลดการแบ่งแยก เพื่อให้เกิดพลังครับที่นี่ เนี่ย พี่น้องครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องสนใจนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องตระหนักคิดนะครับ ความพยายามในการแบ่งแยกเนี่ยผมบอกเลยไม่ได้เข้าท่าเลย ในความเห็นผมไม่สมควรเลยปัญหามันมีอยู่แล้วเรายอมรับว่าทุกที่มีปัญหา มีปัญหาแน่นอนอย่าปฏิเสธเราต้องยอมรับข้อเท็จจริง และ เราต้องหาปัญหานั้นให้เจอหาต้นเหตุของปัญหาให้เจอไอ้อีตัวไหนที่มันสร้างปัญหาหามันให้เจอและจัดการมัน แต่ไม่ใช่แยกประเทศเราหั่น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 สับที่ไหนมีปัญหาหั่นออกที่ไหนไม่มีปัญหาสับออกแยกออกจากกัน พังสิครับ เละสิครับแล้วเราจะไปสู้เขาได้ยังไงเมื่อเราถูกแยกออกไปแยกออกไป ตัวร้ายที่อยู่ข้างนอกจะได้ประโยชน์จากเราพี่น้อง ไม่ใช่ประเทศไทยไม่ใช่คนไทยไม่ใช่พวกเราที่ได้ประโยชน์ถ้าเราแตกแยก คนอื่นได้ประโยชน์ ต่างชาติได้ประโยชน์มหาอำนาจได้ประโยชน์มีแต่คนจ้องมาที่ภูมิภาคนี้ เราเนี่ยอยู่ศูนย์กลางของภูมิภาคนี้ ถ้าหันเราได้ควบคุมทุกอย่างได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญจริงๆครับพี่น้องครับ